ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดู ต้นแพรนะครับ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าต้นแพร หรือที่นี่เขาจะเรียกว่า ต้น โคเชียนะครับ ต้นโคเชียนะครับ แต่ว่า วันนี้จะพามาดูต้นโคเชียที่เป็นตัวผู้นะครับ ไปครับที่หนึ่งนะครับ อ่า แต่มันจะมีอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับเนี่ย นี่ เป็นตัวผู้ เขาจะปลูกสลับ นะครับ แถวหนึ่งอาจจะปลูกไว้สักสี่ห้าต้นนะครับ นะครับ จะมีเฉพาะตัวผู้อย่างเดียว นะครับ อ่าช่วงนี้จะมีเฉพาะตัวผู้ ผมไม่นึกว่าตัวผู้จะมีลูกด้วย นะครับ ไม่นึกว่าตัวผู้จะมีลูกด้วยนะครับจะพาไปให้ดู อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับเป็นตัวผู้ นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับนะครับ ลูกไม่มีละ นะครับ จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับ พอมาถึงต้นนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าสีมันจะจะเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับเห็นไหมใบมันสีมันจะมันจะเทาๆเทา นะครับ แต่เห็นไหมครับข้างบน มีลูกดกเลย นี่เป็นตัวผู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เด็ดแล้วก็จะชิมให้เพื่อนๆได้ดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เด็ดเลยเดี๋ยวจะลองชิมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไปครับ อันนี้ครับเป็นก็เราจะมาชิม ลูกแพรตัวผู้นะครับ ตัวผู้ คือมันจะแข็งมากเลย ที่จริงแล้วถ้า ลูกแพรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหลืองขนาดนี้นะครับกดเนี่ยนิ่มเลย นะ นิ่มแต่นี่คือมันแข็งปกเลยครับ นี่เป็นตัวผู้นะ ครับเรามากินดูครับ อืม อร่อยครับ อร่อยเลยแหละ อืม กรอบเนี่ย ครับอร่อยครับ ครั้งแรกที่ผมกินนะครับตัวผู้ กรอบแต่แค่ว่า รูปทรงมันไม่สวยรูปทรงมันมันเล็กแล้วก็มันสั้น แค่นั้นเองครับ แต่ว่า อร่อยไหมอร่อยเลยแหละ นะครับไม่เสียง กรอบเลย อือ อร่อยครับ ตอนนี้ยังมีหลายลูกครับเดี๋ยวจะกลับไปเก็บที่เดิมครับผมจะเก็บไว้กิน นะครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ นะครับอร่อยครับ